ระวังนะครับคลิปนี้มีคำหยาบนะครับเพราะว่าช่วงที่ผมเล่นเป็นช่วงที่ผมอารมณ์ดีที่สุดนะครับคำหยาบก็จะประมาณนึงแต่ก็ขอให้ชิวๆนะครับไม่มีอะไรลามปามแน่นอน
แม่งเอ้ยอยู่ข้างๆเลยกำลังสแกนเลยค่ะ
มีตัวมาพี่ ตาย ตาย
เวลก็เอาเอ้ยลูกมือลูกมือ
เอากูยิงหัวใครกูยิงหัวใครบ้างวะเนี่ย
ยิงตัว ยิงตัวบอลยิงตัวบอล
นี่กูสเต็ป
ยิงตัวบอล ยิงตัวบอลยิงมันยิงมัน
นี่ ระเบิดใครไอ้สัตว์
ผมระเบิดพี่ระวัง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 
นี่สเต็ปไอ้เวฟไอ้สัตว์มึงดูไว้
สเต็ปโคตรยิงตัวบอล
ตาย
เฮ้ยสเต็ปกูนี่มึงดูกูไว้นี่ ไม่ใช่กูเก่งไหมสัตว์
นี่ไม่ใช่มึงนี่ไม่ใช่มึง
ตัวปลอมเฮียอะไรกูยิงหมดไอ้เฮียตัวแต่ตัวเกือบตัวสุดท้ายกูเป็นคนยิงอ่ะมึงทำไมอ่ะมึงจะดิสเครดิตกูเหรอ ฮึไม่เย็ด
มึงอยู่ไหนมึงอยู่เมนเอนเตอร์เหรอ ตัวใหญ่เหรอ
กูกดมั่วกูไปหมดแหละไอ้เหี้ยเขาให้กูไปไหนกูไปหมดแหละตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่ากูเอาไปเล่นเอาไปลองเล่นทุกตัว
เฮ้ยกูเล่น
ไหนๆก็ดีแล้ว
SCUM มาเดี๋ยวกูอ่ะยังไม่เคยใช้แฟลชใน SCUM แบบจริงจังเลยกูจะมาใช้ในเกมนี้กูเห็นพี่เบย์ใช้ง่ายเหลือเกิน
กูชอบตัวนี้ว่ะ มันเท่ว่ะกูชอบมันว่ะ
มึงเล่นตัวไหน
กูเล่นตัวผู้หญิงโนแมด
โนแมดอ๋อเฮ้ยนี่มาจาก
โนแมนโนเมนโนเมนโคตรแรงเลย
สงครามมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพอชุดแม่งใช่เลยอิรัก
อิรัก มันมาจากอิรัก
มันมาจากนอร์มังดี นอร์มังดีเขาใช้นกพิราบยิงกันนะเว้ยเขาไม่ได้ใช้ปืนนกพิราบ
พ่อมึงตายเขาเอาระเบิดปรมาณูปรมาณูไม่ใช่มันปล่อยหนูลงมาเว้ยหนูตัวนั้นเป็นหนูซูเปอร์แมนมันบินลงมากระแทกพื้นโลกปุ้มระเบิดเลย
แบกระเบิด ห นูซูเปอร์แมนแมง
ซูเปอร์แรด
มึงหยุดฟังกูขำดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่เคยเล่นไอ้สัตว์ชิบหายแล้วกูไปไหนวะ
มาดักมาดักมาดักมึงไปไหนแล้วมาดักสิ
ไม่ดักกูจะวิ่งยิงเพราะกูคือจอห์นสเลฟ
จอห์นเอฟเคนเนดี
<laughs> โดนยิงหัวอะไรไอ้เหี้ยจอห์นเอฟอะ กูรู้สึกว่า field of view กูแม่งใกล้ไปว่ะ มันมามุมไหนได้บ้างวะศัตรูอะ
ได้ทุกมุม
พวกมุมพี่
ยิงทะลุตีนมึงยังได้เลยตอนเนี้ย
กูจะเล่นเกมอย่ายุ่งกับกู เฮ้ยเพื่อน mark แล้วเพื่อน spot เพื่อน spot แล้วชั้นสองชั้นสอง นั่นไง C4
เอ้ามันปัดตัวเองทำไมอะ
C4 จะไปรู้กับมันไหมล่ะไม่อยากเล่นเฮียอะไรก็เล่นน่ะ
ปลาฝั่งมัน ปลาฝั่งมันด้วยพี่
กูมีกล้ามึงรู้ไหมไอ้สัตว์ เออดูกูมีกล้า
มึงทำเฮียอะไร
นี่
เพื่อนแตกเพื่อนแตกเพื่อนแตกชั้นไหน
กูมีกล้า แตกอยู่นะ
ตายหนึ่งตายสองเอ้ยเกือบตายเกือบตายตัวนึงเกือบตายตัวนึงเกือบตายห้องซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย
นี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง เจ็บเจ็บอีกตัวนึงเจ็บมันมีสองตัวข้างในห้อง สวยเว็บ
ไอ้
วู้ฮู้ ไอ้กูจะโยน impact bomb กูกดไม่ติดวะ
เฮ้ยมึงดูไว้มึงดูไว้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 
<laughs> ท่านหลอด ท่านหลอดโดนม้าไอ้เหี้ย
อ่ะพี่ลองกด3ครั้งดูแล้วก็ กดค้างนะพี่
อ๋อกดลูกกิ้งกลางกดลูกกิ้งกลางไอ้เหี้ยเลขสองมันเป็นจำนวนไอ้เหี้ยแม่มึงเหอะ
อ๋อ
มึงกดตีน
ตัว G พี่ตัว G กดตัว G กดตัว G ป่ะของพี่
กดจีมันกลางโล่กลางโล่ไม่เป็นกลางโล่กดลูกกิ้งกลางเลขไม่ลูก
งั้นเลขสี่ เลขสี่เลขสี่ปาได้เหมือนกันพี่
อ่ะลูกกิ้งกลาง
โอเค
เฮ้ยพี่ปาทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เองก็ยังขยอยป่า ก็ป่าซะ
ไม่พี่ก็ปาไปทางอื่นก็ได้
เอาก็เห็นเองอยู่ตรงหน้าพอดีเมื่อกี้
โดนกันล่ะ ปาโดนกันดีว่า
<laughs> กำลังเลย
ไม่ได้ปาโดนพี่ครับจงใจปา
เอา
<laughs>
นี่แหละเฮ้ยมาแล้วมาแล้วบุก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 แล้ว
ไม่กูจะตั้งโล่กูตั้งโล่อยู่ยังกู กดปุ่มไหนวะมึงเอ้ากูไม่ได้จะยิงกูจะตั้งโล่ไอ้สัส
กด G ไง G มันตั้งโล่หรือเปล่า
ใช่แต่กูเมื่อกี้กูจะตั้งแต่แม่งเสือกยืน
เล่นมุมนี้เลย <laughs> ตั้งโล่ก็ต้องมุมนี้แหละ
กูอะสติลบัง MI6 Bravo going dark motherfucker
โอ้โหเฮียมปลาแฟด
เฮ้ยเฮียมันเทคนิคทาคอฟว่ะ เฮ้ยไอ้สกัมว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เฮียนอกปะ
ตอกอะ
ไม่รู้ดิไอ้เฮียมันกี้เพื่อนยิงปะล่ะ เว็บเปลี่ยนมุมไปมุมอื่นเดี๋ยวกูดูเอง
เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เอ้ากูปาโดนใครวะ-10ไอสัตว์แม่งปาสวน
Securing the biohazard container. Intervene immediately.
เย็ดแม่
Attempting to secure the container.
กลางวงล้อมไอสัตว์
อยู่ในไซส์นะพี่
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
สู้พ่อมึง
อุ้ยเอาแล้วเว้ยเว้ยเอา
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้ายต้องเข้าซ้ายต้องเข้าซ้าย
โอ้โห
ต้องเข้าซ้าย
โอ้โห มันหันไปทางอื่นมันยิงกูได้ไงอะ เย็ดแม่ ไม่ไงไอสัตว์ล้มอย่างเท่เค
กูเราไปยิงออกนอกประตูกูหันไปแม่งมากันตัวหนึ่งไอ้เหี้ยยิงปรวดหมดเลย
เดี๋ยวกูจะ มึงฟังคำกูไว้กูจะฝึก one tap กูจะฝึก one tap กูจะฝึกยิงหัว แต่ตอนนี้
QE พี่ QE ช่วยได้
ใช่นั่นแหละปัญหาเพราะว่าทำแล้วไม่ติด <laughs> ใจสั่นตอนนี้ใจสั่นอยู่ใจสั่นอยู่ ใจมันสั่นละเลือ
โอ้ขับคันขับคัน
รายงานหน่อยรายงานหน่อยเกิดอะไรขึ้นรายงานหน่อย
โดนยิงโดนยิง
ไม่กูอยากรู้มันมีกี่ตัวอยากรู้มันมีตัวอะไรบ้างกูไม่ได้อยากรู้ว่าโดนยิงหรือเปล่า
กำลังแก มีขับขัน มีตัวหนึ่งอย่า CQB เร็วมันมีระเบิดมันวางระเบิดตีกำแพงไว้
กู มึงไม่มีระเบิดเหรอ มึงอย่างเงียบดิสัตว์มึงมีระเบิดด้วยไม่ใช่มึงจะกลัวอะไรวะ
อะไร กูไม่มีระเบิด กูมีแต่ตัวทำลายกำแพงก่อน
<laughs> เอากูมีระเบิดอะ ไงอะ
ตีชั้นสองไปเราเป็น SAS เนี่ย
แล้วบุกจากชั้นสองเราคือ SAS เฮ้ยตรงนี้มันเข้าทางไหนได้บ้างเนี่ยไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มึงดูหน้าคนรู้ดิทำเหี้ยอะไรอยู่อะ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งลงกูโยนนั่นไง
โอ้ยเยอะ
โดนดักเหรอ
แม่งตกตึกเย็ดแม่
ผมตกใจพี่มาดูกล้องมาดูกล้อง
เฮ้ยมาช่วยกูดิกูตกตึก
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วไปตกหาแม่มึงเหรอ กูจะยิงอยู่เนี่ยพี่กูอยากลงทางนี้กูอยากปาแฟลชแล้วลงไปอย่างเท่ๆว่ะทำได้ไหมวะ
มาช่วยกูหน่อยเลย
ช่วยไม่ได้ครับ
เซมิเชอร์ไอ้ห่าไอ้เขาข้องกระเสือกอยู่ไหม
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยที่ติดคอไม่ได้ผลไอ้ยี่มันอยู่นู่น
บอกให้มาช่วยกูไอ้ห่า
เอ็ม
<laughs>
One friendly operator remaining.
มึง ทำอะไรวะทำไมมึงไปอยู่ตรงนั้น
กูตกกูบอกกูตกตึกมาช่วยกูหน่อย
<laughs> มึงทำยังไงให้ตกตึกมึงทำยังไงมึงบอกกูดิ
Located the biohazard container.
เว็บ เว็บลูกโง่เนี่ยของมึงอ่ะ
อะ เฮ้ยแลกได้ป่ะ
ไม่ได้เลย <laughs> ลูกโง่
เอา ไอ้เฮียนี่อยากให้แลก
พี่มันไม่ใช่พีบีนะพี่ที่แบบทิ้งปืนได้อะ
เอาเหรอต้องยิงให้ต้องตายก่อนใช่ไหม
เฮ้ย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 
เอาหัว
ต้องตายก็ทำอะไรไม่ได้พี่
เอาเหรอ
ปืนใครปืนมันใช่ครับ
ยิงมันดิยิงมันดิ
ชั้นสองชั้นสองตรงกูตรงกู ตรงกูมีกำแพงแตกตรงกูมีกำแพงแตก มาร์กแล้ว มันแตกได้ไงไม่รู้ เสียงเท้าเสียงเท้าดังลั่นเลยดังลั่นเลย เว็บมึงถอยไปก่อนถอยไปก่อนให้กูเองกูเองกูเอง เสียงเท้าจากชั้นสองชั้นสอง ใครเขาดิดวะฮัลโหล มาแล้วชั้นสองตรงกูตรงสองตรงกู ปาระเบิดไปแล้ว
ยิงเอาเลยดิ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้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 ปาระเบิดไม่ถึงขวาห้องขวามันฝั่งขวา เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว สวย
เรียบร้อย
เข้าเว็บกลับไปช่วยเพื่อนกลับไปช่วยเพื่อนขวา โดนโดน ตายตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ยิงมาแล้วใช่ไหมตัวที่ยิงเพื่อนอ่ะ
มันเข้าไปแล้ว ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
บนมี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 
กูเหลือกระสุนแค่32แล้วสุดท้าย ทำอะไรทำ
อุ้ยโอ้บันไดพี่บันไดพี่บันไดยิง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 
ตรงไหนวะบันไดตรงไหนวะ
บันไดกลางพี่อ่ะ
หายละไม่
ใครเล่น
พึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ตายหนึ่ง
เยอะมาก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยยังพี่ยังไม่ตายโลมากโลมากแค่บันไดนั่นแหละพี่ไป
ระเบิดมีไหมมีระเบิดไหม
ไม่มีไม่มี ซ้อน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 
เฮ้ยวิบสวยเอาไอสัตว์ไม่สวยดิยิงเลย สวย
ยิงตีนมันด้วย
โอ้โห ไอ้เชี่ยกูปืนพกกูซัดเต็มเบ้าเลยนะเมื่อกี้
<laughs> เปลี่ยนแม็กมาหนู เปลี่ยนแม็ก
มึงจะเปลี่ยนแม็กดีมึงไม่รู้เหรอต้องแอบก่อนค่อยเปลี่ยนอ่ะไม่ใช่เปลี่ยนในสมรภูมิ
มึงรู้ไหมเขาซ้อนกันอ่ะ
เสติคอลอาร์มี่ไอสัตว์1แลก2
แม่งป่าสวน
เอาไปยิงคนได้ไหมวะกูอยากเอานี้ไปยิงคนยังเลย
ยิงไม่แตกพี่
ยิงคนไม่ตายเหรอวะโอ้โหแม่งกากว่ะ
ไปแล้ว
เฮ้ย
โอเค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 
ห้องนี้
ผมยิงใส่
องพี่ห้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 องพี่
มึงปาระเบิดกันมันยังวะฮะ
เอ้าใครวิ่งเข้าไปเฮียอะไรวะ กูยิงไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ยเอ้าบันไดโอ้โหเกตเติ้ลอยู่บันได
ตายหนึ่ง เฮ้ยกระสุนหมด ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
เทียบตายเหรอ
พี่ยิงขวายิงขวายิงขวาได้
เฮ้ยมันยิง กันตายว่ะ
Hostile activity. Resume securing the container once
เฮ้ยเอ้าไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ได้ยินเสียง
operator standing.
เสียงเกมอย่างเบาเลยยัดแม่ม
Friendlies have been eliminated.
หน่วยมารินวันกำลังมา
เนวี่เนวี่เนวี่ตอบด้วยเนวี่
ไอ้พี่เฮียบอกมารินวัน
มาริโฟเหรอ
อุ้ยไอ้เฮียไม่เทศเหรอวะกูยิงอัดขนาดนี้ไอ้สัตว์ โหเรื่องมันเหลือนิดเดียวเอง
อันหนึ่งพี่
โอ้โหโอ้โห มึง โหดไป
ห้องนี้มีพี่ห้องมี บาแปด
สวยสวยยัดแม่
พี่ผมทันเลย
โดนเพื่อนกู
เฮ้ยเฮ้ยด้านล่าง
สวย
เฮ้ยผมเอาพี่ผ่านระเบิด
เอาไอ้เหี้ยเวฟเก็บโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเดวิดเซลเก
ดีต้องเวียดเวียด
ไอ้เหี้ยเวฟเก็บมึงโยนหัวเพื่อนโยนหัวเพื่อนมึงอีกแล้วนะไอ้สัตว์มึงอีกแล้วนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
กูยืนนะกูยืนดูแล้วกูเจอ
ไอ้เหี้ยยิงติดโล่เพื่อนเฮ้ยกู MVP กูไม่ได้โม้เลยนะไอ้สัตว์ของจริงยัดแม่ดูกู กูบอกเลยนะ เฮ้ยบอมอยู่ฝั่งซ้าย สวยไอ้สัตว์สวยยัดสวย มันเขี้ยว โลตายตายสอง ปืน ลูกซองหาอะไรอุ้ยมันอยู่ขวามันอยู่ขวาขวาขวา
เอาว่ะไม่เอาว่ะไม่เอากูว่ะ
ปาแฟดเข้าแล้ว
อุ้ยข้างไม่เข้าเลยเอาข้างหลังข้างหลังหลังหลัง
ตาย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  มึงกล้วยไรนะมึงกล้วยไรนะ
มึงเห็นเมื่อกี้ไหมมึงเห็นกูกดไหม
เห็นไม่เห็นหรอกแต่กูเห็นรายชื่อมึงแล้วกูเห็นมึงกดค้างตอนเก็บไปสองละ มาแล้วเหรอ
ได้C4กัน
C4 วันครับ ลองไว้ เฮ้ย ระวังขวาระวังหลังระวังหลังเว็บระวังหลัง ตาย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 
เรียบร้อย
สวย ไอตัวเกาะกำลังขึ้นโล่เลยเมื่อกี้มันอยู่หลังมึงอยู่หลังมันอะ
เออมันกำลังขึ้นโล่แล้ว
มันก็อยู่หลังมึงมึงก็อยู่หลังมันไอ้เหี้ยแต่กูเห็นมันตอนที่มันกำลังหันหลังให้แกมึงมึงก็หันหลังให้แกมัน กูก็ซัดโป้งเลย
แล้วกูก็เลยยิงมันแล้วมันก็เลยยิงมึง
มันไม่ยิงกูดิมันตายไอ้สัตว์กูยิง
<chuckles>
เฮ้ยกูได้ซองกูได้ซอง ซองป่า มันมีเหี้ยอะไรไปโรงเรียนหรือไงแจกซองทุกวันเลยยัดแม่
เอาซองกลับบ้านไปด้วยนะซองกลับบ้านไปด้วยเอาคืนมาด้วยขั้นต่ำไม่เกิน100
เออ กูไม่ เออแล้วกู
แล้วมึงบังคับกูทำบุญเนี่ยนะ
เออ
กูไม่ให้กูไปฉีกกูไปลอยน้ำกู
จะได้บุญหรือได้บาปวะไอ้เหี้ยแล้วแบบกูเป็นหัวหน้าห้องไงกูไม่ให้อ่ะกูแบบกูหัวหน้าห้องเธอเอามาไหมไม่อ่ะครับทำไมไม่เอามา ผมจะเอามาวันหลังครับแล้วกูก็ไม่ให้เลยไอ้เหี้ยกูว่า
กูไม่ให้อะครับ
เชื่อไหมซองผ้าป่าอยู่ในกระเป๋ากูอ่ะ 4-5 วันเนี่ยเป็นเดือนเป็นปีอ่ะ ไม่ให้อ่ะ